สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER เกมเมอร์กับเกม Alchemy Stars นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Florine ตัวละครที่ main ผู้เล่นธาตุไฟฟ้าเนี่ยจะต้องรอคอยกันอย่างแน่นอน เพราะว่า Florine นั้นมาพร้อมกับความสามารถที่จะทำให้ตัวละครธาตุไฟฟ้าทั้งหมดในทีมเนี่ยสามารถที่จะใช้ chain combo ได้เป็นจำนวน 2 ครั้งนั่นเอง นอกจากนี้นะครับก็ยังมีความสามารถอีกหลายอย่างที่น่าสนใจเลยครับ ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นเรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ สำหรับ Florine นั้นเป็นตัวละครประเภท support ประจำธาตุไฟฟ้าครับ โดดเด่นตรงที่สามารถที่จะ boost damage ให้กับตัวละครธาตุไฟฟ้าที่อยู่ในทีมได้ รวมไปถึงตัว Florine เองนั้นก็ยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรง เพราะว่ามีพลังโจมตีพื้นฐานที่ค่อนข้างสูงครับ เอาละฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ Florine ให้มากยิ่งขึ้น ด้วยการมาดูในส่วนของ Active Skill หรือว่า skill กดใช้งานกันก่อนเลยดีกว่าครับ โดยหลังจากที่เราทำการกดใช้งาน Active Skill นี้แล้วนะครับ Florine เนี่ยก็จะทำให้ตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมที่เป็นธาตุไฟฟ้า สามารถที่จะใช้ Chain Combo ได้เป็นจำนวน 2 ครั้ง ภายใน turn ที่เราทำการกดใช้งาน Active Skill นี้ครับ โดย Chain Combo ครั้งที่ 2 นี้นะครับก็จะอ้างอิง damage จาก 95% ของพลังโจมตีพื้นฐานของ Florine นั่นเอง นอกจากนี้นะครับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมเนี่ยยังสามารถที่จะใช้ Chain Combo โดยจำนวนกระเบื้องที่น้อยลงเป็นจำนวน 1 ช่องด้วยกันครับ ในส่วนของ Chain Combo นะครับ หากเราทำการลากกระเบื้องตั้งแต่ 4 ช่องไปจนถึง 12 ช่องนะครับ ก็จะทำการสร้างความเสียหายตั้งแต่ 145% damage ไปจนถึง 165% damage ตามลำดับ โดยในส่วนของระยะการโจมตีด้วย Chain Combo นั้น ก็สามารถดูได้จากคลิปวิดีโอที่ผมกำลังขึ้นอยู่ในขณะนี้ได้เลยครับ มาต่อกันที่ระบบ Breakthrough หรือว่าการปลดล็อกดาวน์กันบ้างนะครับ โดยการปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ 1 นั้น จะทำการเพิ่มพลังชีวิตเป็นจำนวน 300 หน่วย การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ 2 จะทำการเพิ่มพลังป้องกันเป็นจำนวน 40 หน่วย การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ 3 จะทำให้เราสามารถกดใช้งาน Active Skill ของ Florine ได้เลยทันทีตั้งแต่เริ่มเกม การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ 4 จะทำการเพิ่มพลังชีวิตเป็นจำนวน 300 บวกกับอีก 5% ของ Basic Max HP การปลดล็อกดาวน์ขั้นที่ 5 จะทำการเพิ่มพลังป้องกันเป็นจำนวน 40 บวกกับอีก 5% ของ Basic Def และการปลดล็อกดาวน์ขั้นสุดท้ายขั้นที่ 6 นะครับ จะทำให้ Active Skill ของ Florine นั้นถูกลด cooldown ลงเป็นจำนวน 1 turn ด้วยกันครับ และสำหรับส่วนสุดท้ายนะครับก็คือส่วนของ Equipment ที่จะทำการปลดล็อกหลังจากที่เราทำการ Ascension Florine ครับ โดยรายละเอียดของ Equipment Skill นั้นก็คือ จะทำให้ตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมที่เป็นธาตุไฟฟ้านะครับสามารถที่จะสร้างความเสียหายด้วย Chain Combo เนี่ยได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น ตามลำดับ โดย Chain Combo ลำดับที่ 1 นั้นก็จะสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น 5% ระดับที่ 2 7%และระดับที่ 3 10%ด้วยกันครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้ทำความรู้จักกับความสามารถทั้งหมดของ Florine ไปกันแล้วนะครับ เรามาดูภาพรวมกันครับ โดยในส่วนของข้อดีนั้น Florine เนี่ยเป็นตัวละครประเภท support ที่สามารถ boost damage ให้กับทีมได้ดีมากๆ ไม่ใช่แค่การที่จะทำให้ทีมเนี่ยสามารถที่จะใช้ chain combo ได้เป็นจำนวน 2 ครั้งเท่านั้นนะครับ แต่ว่า skill อาวุธที่ยังช่วยทำให้ chain combo ของตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมเนี่ยถูกเพิ่มขึ้นมาได้อีกด้วยสูงสุดถึง 10%ด้วยกันครับ ซึ่งก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับในเรื่องของการสร้างความเสียหาย Florine เนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ดีไม่แพ้กันครับ ด้วยความที่เป็นตัวละครประเภท support นะครับจึงมีพลังโจมตีพื้นฐานเนี่ยค่อนข้างที่จะสูง ตัวเลข damage ของ chain combo เนี่ยก็จัดอยู่ในระดับที่โอเคเลยนะครับ แถมการทำ damage เป็นพื้นที่ 2 ช่องกระเบื้องรอบตัวแบบเต็มๆ เวลาเจอบอส 4 ช่องกระเบื้องเนี่ยก็ตีได้ 4 ช่องกระเบื้องเต็ม ซึ่งหากเจอบอสที่ยืนอยู่บน 9 ช่องกระเบื้องนะครับก็สามารถที่จะตีได้สูงสุดเนี่ยถึง 6 ช่องกระเบื้องเลยทีเดียว ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆ ดังนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ boost damage ให้กับทีม หรือว่าทำ damage ให้กับตัวเองเนี่ยก็ถือว่าดีทั้งคู่ครับ แต่มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียครับ ซึ่งข้อเสียนี้เนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องค่าตัวที่ค่อนข้างแพงครับ โชคยังดีนะครับที่การปลด 3 ดาวจะทำให้เราสามารถที่จะกดใช้งาน Active Skill ของ Florine ได้เลยทันทีตั้งแต่เริ่มเกม ทำให้ค่าใช้จ่ายเนี่ยอาจจะไม่สูงมากนะครับสำหรับคนที่งบน้อย ทำให้หลายๆคนนะครับค่อนข้างที่จะพึงพอใจอยู่แล้วที่จะปลดเพียงแค่ 3 ดาวเท่านั้น แต่ด้วยจำนวน cooldown ที่มีถึง 4 turn ด้วยกันนะครับ หากไม่ทำการปลด 6 ดาว จะทำให้ converter ที่อยู่ในทีมที่มี cooldown เพียง 2-3 turn ไม่ว่าจะเป็นอีลิดอน กอนลุ และเบเวอรี่นะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องรอไปอีก 1 turn เพื่อที่จะใช้งาน Active Skill เนี่ยพร้อมกันกับ Florine นั่นเองครับ ดังนั้นนะครับ หากใครอยากจะให้ Florine และ converter ที่อยู่ในทีมเนี่ยสามารถที่จะกดใช้งาน skill ได้พร้อมๆกันแล้ว แล้วก็การปลด 6 ดาวเนี่ยก็ยังคงจำเป็นอยู่นะครับ แต่แน่นอนครับว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะเยอะตามไปด้วยครับ ส่วนอีกหนึ่งข้อเสียที่ไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้นะครับ นั่นก็คือการ boost damage ด้วย skill อาวุธนะครับ ที่จะทำให้การสร้างความเสียหายด้วย chain combo ของตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมนั้นรุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ด้วยความที่แบ่งจำนวน damage นะครับออกเป็นระดับการโจมตี จึงทำให้ตัวละครในระดับ 3-4 ดาว ที่มี chain combo เพียงแค่ 2 ระดับเท่านั้น สามารถที่จะได้รับ damage เพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยสูงสุดเพียงแค่ 7%เท่านั้น ต่างจากตัวละครในระดับ 5-6 ดาวนะครับที่สามารถที่จะได้รับ damage จาก chain combo เพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยสูงสุดถึง 10%จากการสร้างความเสียหายด้วย chain combo ในระดับ 3 นั่นเองครับ สรุปนะครับสำหรับ Florine นั้นเป็นตัวละครที่ต้องมีติดทีมไฟฟ้าเป็นอย่างมากเลยครับ จะช่วยให้ damage ของทีมนั้นเพิ่มขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียว แต่การที่จะเอามาใช้งานได้อย่างจริงจังนั้น ก็ควรที่จะต้องปลดดาวไปที่ระดับอย่างน้อยเนี่ยถึง 3 ดวงด้วยกัน ไม่เช่นนั้นนะครับการเอา Florine มาใช้งานเนี่ยก็อาจจะดูลำบากไปสักนิดหนึ่งครับ ข่าวดีครับสำหรับผู้ที่เล่น Alchemy Star ตอนนี้ร้าน Jupico Shop กลับมาเปิดให้บริการเติมเกมนี้อีกครั้งในราคาใหม่ที่เร้าใจกว่าเดิม แพ็คใหญ่เนี่ยลดสูงสุดถึง 425 บาทกันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้สิทธิ์เติม Lumo Crystal คูณ 2 จากการเติมเองไปแล้ว หากเติมกับร้าน Jupico Shop เนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์คูณ 2 อีกครั้งทันที แถมการเติมเนี่ยยังปลอดภัยหายห่วงเพราะใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น ไม่ต้องให้อีเมล ไม่ต้องให้ password สนใจใช้บริการเติมเกม Alchemy Star ที่ร้าน Jupico Shop ได้ทั้ง 2 ช่องทางที่ Facebook Fanpage Jupico Shop หรือว่า Official Line @Jupico นะครับ และก่อนจะจากกันไปครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Alchemy Star ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ